หน่วยกำจัดหญ้านะคะ วันนี้ลงงานได้วันที่2แล้วค่ะ เมื่อวานฝั่งนู้นเกลี้ยง วันนี้มาฝั่งนี้สิ อาหารไม่กินแล้วนะคะ จะกินแต่หญ้า ก็มันอร่อยนี่นา อร่อยแค่ไหนดูค่ะ ใช่ไหม กิ๊บกิ๊บอร่อยครับ อร่อยจังเลย ไม่สนใจกันเลยนะคะช่วงนี้ เต็มที่ครับ ต้องให้อยู่ในบริเวณนี้นะคะ ไม่งั้นเนี่ย เลือกกินค่ะ